Nothing's gonna stop me. Nothing's gonna stop me.
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cactus Spirits Channel นะครับผมซึ่ง EP นี้ก็มากันใน EP ที่ 35 แล้วนะครับผมกับเกม FIFA Online 3 นะครับผมเราอยู่กันกับโปรโมชั่นแลกเชลนะฮะผมซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ ID ของคุณตองนะฮะก็เราก็ไปจัดกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ผมก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ไหนวะโอเคครับผมโปรโมชั่นที่ได้ก็จะเป็นนี่นะฮะ 06U Base 30 นะครับผมบวก 3 ถึงบวก 6 นะฮะ อันนี้เงินอีก 20M นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น 06WC Base 30 บวก 3 ถึงบวก 6 เช่นกันนะครับผม แล้วก็ส่วนลด 30% ทุกปีนะครับผม โอเคครับ เราก็กดรับทั้งหมดกันเลยดีกว่านะฮะ จะเปิดสีเขียวหรือสีน้ำเงินก่อนดี สีน้ำเงินก่อน เอาสีเขียวก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะ มา PWC ก่อนแล้วนะครับ บวก 3 ถึงบวก 6 นะฮะ ขอสัก 100M ขึ้นก็พอนะครับผมสำหรับ ID ของเพื่อนผมนะครับ ไป โอ้โห 8M บ้าไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ตาย โอ้ความหวัง 100M นี่ช่างริบหรี่ยิ่งนัก โอ้ แล้วมีแค่2ใบเอาอะไรไปลุ้นอีกวะเนี่ย 06U นี่ขอคาร้อยบวก6เลยแล้วกันนะ โอเคครับผมคาร้อยบวก6ก็ตรงเลข1มาหน่อย โอ้โห โรนัลโดนะครับผมบวก4 175 ล้านนะครับผมอันนี้ค่อยฟูหน้าเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะฮะ โอเคครับผมมารวมกันนะครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ2ตัวนี้สำหรับไอดีของเพื่อนผมนะครับผมก็ได้ไปทั้งหมด 183M นะครับผมโดยประมาณนะฮะ โอเคครับผมต่อไปก็ไปกันที่ ID ของกระผมกันนะครับผมไป แล้วก็มากันที่ ID ของกระผมเองนะครับผมของที่ได้ก็เหมือนกันนะครับผมก็รับทั้งหมดแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเปิดกันที่ 06WC ก่อนแล้วนะฮะโอ้โหเมื่อกี้เพื่อนผมเปิดได้ 8M ไปนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้น้อยกว่ามันหรือเปล่านะครับใบนี้นะฮะ แสงม่วงมาพอแสงม่วงมาแสงม่วง โอ้โหเฮีย 9M โอ้ตายแล้วเดี๋ยวมากับมันอยู่หน่อยนึง อีก M หนึ่งโอ้ตายตายตายโอเคครับผมแล้วก็มากันที่ 06U นะครับเพื่อนผมได้แสงม่วงไปแล้วดูดิว่าผมจะมาไหมแสงม่วง กูว่าแม่งมา 5M 6M แน่เลยว่ะ <laughs> ไป โอ้โหเชี่ยได้ไปถึง 100M เลยโอ้นี่ถ้าทำแรกเชลทัสตีบอกนี่กูยับแน่นอนเลย โอเคครับผมก็ไปสรุปกันนะครับว่าผม2ตัวนี้ได้อยู่เท่าไหร่นะฮะโอ้โหเซ็งเหรอได้อะไรวะเนี่ย แหมไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่เลย สำหรับการแลกเชลนี้ยังไงแม่งก็คุ้มอยู่แล้วนะครับผมแต่มันจะคุ้มมากคุ้มน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม สำหรับไอดีผมนี่ขอเต็มเป็น 55M เลยแล้วกันนะฮะกับ 9M ก็เป็น 64M เท่านั้นเอง โอเคครับ แล้วเราก็กลับมากันที่ไอดีของคุณตองอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะโอเคเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดได้โรนัลโดบวก4ไปแล้วนะครับผมก็จะมาบวก5กันนะฮะมูลค่า413ล้านนะครับผมมาเพิ่มมูลค่ากันดีกว่านะครับผมเอ๊ะหรือว่าลด <laughs> โอเคครับผมก็ไปล่อกันก่อนเลยแล้วกันครับตัวล่อนี่เยอะแยะเลยครับผมก็ล่อกันที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมรอสัก2ตัว ไปครับตัวแรก ทำหน้าที่ตัวล่อที่ดีหน่อยแล้วกันนะ ไปเยี่ยมครับแตกไปซะโอเคแตก ยังกูติดอยู่นะครับผมก็จัดกันที่ตัวล่อตัวนี้1ตัวแล้วกันนะครับมอนโตนิโว ไปครับแตกไป แตกไปแตกไปมอนโตนิโวทำหน้าที่ตัวล่อหน่อย ตั้งโอเค อีกที กูได้บวก2อีกแล้วนะฮะ มันไม่พอรู้สึกมันไม่พอ อ่ะอีกสักตัวครับมิลาลาส ถ้าตัวนี้แตกนี่ผมขึ้นเลยบวก5เลยดีกว่า แตกหน่อยแตกหน่อย โอเค มิลาลาแตกไปแล้วครับผมเอาให้ละเอียด โอ้โหกูได้บวก2อีกแล้ว แม่ก็เรามาจัดกันดีกว่านะครับผมแต้มเยอะแยะนะครับผมก็โรนัลโดบวก5 400M นะครับผมช่วยกัน5ครั้งครับผม1 2ครับ3แล้วนะครับผมอีก2ครั้งเท่านั้น4สุดท้าย มาคริสเตียโนโรนัลโดบวก5 400M 400M มาโอ้โห โอ้ยกูได้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหแตกไป3ตัวแล้วตัวล่อโอ้โห ละเอียดยิบ โอเคครับผมก็ เสียใจด้วยนะครับผมเย้ โอเคครับผมก็วันนี้ตีบทท้ายคลิปจากทางมาอีกหนึ่งไอดีกันดีกว่านะครับผมขอไปด้วยนะเพื่อนไป และก็มากันที่ท้ายคลิปจากทางบ้านนะครับผมซึ่งมาจากไอดีน้องธีรยุทธเทพจองนะครับผมคนเดิมนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาบวกเอริกเซนนะครับผมบวก5นะครับ4บวก1แต้มไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมมูลค่า 100M พอดีเป๊ะเลยนะฮะเราก็ไปลุยเลยดีกว่าครับผมชนกัน3ครั้งพอนะฮะ1ครับ2แล้วครับผมครั้งสุดท้าย3 อีริกสันบวก5 100M แสงม่วงไปดีเป๊ะมาโอ้โหสวยงามครับผม แม่มือขึ้นเว้ยเฮ้ย4บวก1ก็ติดได้นะฮะโอเคครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกด Like กด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดการติดตามของคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผมขอบคุณมากนะครับบาย